มา ต่อกันครับมหากาพย์ กู้รถแมคโครนะฮะ SANY SY 2154 Super AC ฮะ ตื่นเช้ามาผู้ชม เร่งมือตอนเช้า เมื่อวานก็ไป 2-3 ยกแล้วครับ ภารกิจตอนนี้ก็คือเอารถเครนครับเข้าไปใกล้ชิด กับตัวรถมากที่สุดฮะปูแผ่นเหล็กแล้วฮะ แหม่หน้าจม ตอนนี้มีแบ็คโฮครับ คอยค้ำ คอยดันหลังดึงหลังให้ อ่ะตัวเครนถีบตัวขึ้นมาก่อนครับแหม่หน้ามิดเลย ส่วนตัวกาโต้ครับ ตั้งเครนละรอละ ส่งมาแล้วครับ นี่ฮะทีมงานบริการแผ่นเหล็ก มาถึงหน้างานเลย
ไปขวางนั่นแหละเนี่ยไอ้ที่มันยัดได้ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาที่มันยัดเข้าได้อ่ะ ตามยาวก็ได้ลายขวางก็ได้
ตอนนี้ครับ กู้เครนก่อนไปกู้แมคโคร อีกตัวหนึ่งตั้งแล้วนะ มีมาร์คครีครับ คอยประคองหลังให้ ตั้งใจวันนี้เอาให้จบครับ ก่อนเที่ยงนี้ต้องขึ้นแน่นอน ขยับทีละนิดครับ ต้องอาศัยความอดทนนะฮะ เดี๋ยวดีดล้อ รองแผ่นเหล็กไปอีกก่อน ไปทีละนิดขยับทีละสเต็ป ก่อนจะไปถึงจุดหมายเป้าหมายครับ มันมีความท้าทายแล้วก็ความน่าสนใจระหว่างทางนี่แหละครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงแพงนะฮะ ในการจ้างเครน ถ้างานไม่ใหญ่จริงไม่หนักจริงนี่เครนไม่ได้ออกโรง หลายคนก็ถามว่าทำไมไม่ใช้เป็นรถวินนะฮะ นู่นครับประมาณ200 เมตรครับผู้ชม ต้นไม้ แล้วก็ตัวแบ็คโฮ200 กว่าเมตรแล้วครับ งานนี้ประกันนะฮะ ประกันจ่ายจบ ทั้งค่าประกันภัยตัวรถแล้วก็ วิธีการกู้ขึ้นครับผู้ชม หลายแสนอยู่ฮะ ส่วนตัวรถครับก็หลายล้านอยู่ มีความท้าทายทุกวินาทีฮะ ล้อนี่ต้องอยู่บนแผ่นเหล็กถึงจะปลอดภัย ไม่งั้นนี่จมอีกฮะ สรุปนะครับต้องปูตลอด ปูจนสุดทางนู่นแหละครับ ไม่งั้นนี่ไม่รอดนะ ก็จะทำลักษณะนี้ไปเรื่อยครับ จนจบกระบวนการเอารถไปจอดขนาบข้างกัน บอกแล้วครับว่าระหว่างทางนี่ มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะครับ จุดประสงค์ก็เรียกว่าการกู้ครับแต่ว่าการดูเนี่ย คือเรื่องของระหว่างทางนี่แหละ มันก็เยอะเลย ข้างล่างดินที่เราย่ำอยู่ตอนนี้นะฮะปูด้วย ซุงของต้นตาลครับ รับประกันว่าแน่นแน่นอน ปูเป็นแพมาเลย นี่ได้ใจเลยครับ แม่ ดันสุดซอยเลยได้แค่ไหนเนี่ย โอ้ติดละ แต่เรียกว่าตอนนี้ใกล้เคียงครับ แต่ก็ยังไม่ใช่ มาครับ แถมให้ สุดท้าย เมื่อกี้ใช้เป็นเครนนะครับ ยกแผ่นเหล็กมาให้
แข็งดีเลยนะ
แบบนี้สุดแน่นอนครับ คันนี้ ต้องถอยให้เลยตำแหน่งคันแรกนะครับ ก็ขา จะได้สับวางกัน อ่ะสมบูรณ์แบบฮะ นี่นะครับ ยังนอนแช่น้ำอยู่ ยังไงวันนี้ก็ขึ้นแน่นอน